แม่พาดูเด็กน้อยทองแท้นะคะ คนอื่นเขาหลับหมดเล่นอยู่คนเดียว แล้วก็จะมีถุงทองคอยกวนน้องค่ะ ไหนลูก หืม พี่ถุงทองมากวนหนูลูก หนูเล่นของหนูสนุกอยู่คนเดียว พี่ถุงทองมากวนใช่ไหม อืม ถุงทองไม่กวนน้องนะลูกนะ เออ แล้วก็ไม่ต้องขู่น้องด้วยลูก ดูสิ กลัวซะที่ไหนล่ะน่ะ ฮะ กลัวซะที่ไหน กลัวซะที่ไหนล่ะ เออ เรานี่ ง่วงก็ไปนอนลูก ถุงทอง หนูง่วงก็ไปนอน ไม่ต้องมาห่วงเล่นกับน้อง เดี๋ยวน้องเล่นของน้องเอง ป่ะ ไปลูกป่ะ เดี๋ยวน้องเล่นของน้องได้นะ ป่ะ หนูง่วงก็ไปนอนนะ คงจะง่วงอะค่ะ ตาปือๆปิดปิดเปิดเปิด แต่แต่ห่วงอยากจะ กวนน้อง อยากจะเล่นกับน้อง ไปนอนไปลูกป่ะ เร็ว คนเก่งของแม่ป่ะ คนอื่นเขานอนกันหมดแล้วน่ะ พอดีช่วงที่แม่กิ่งถ่ายอันนี้น้องส่วนมากจะหลับกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเขาจะตื่นมาเล่นใหม่ แต่พอดี ทองแท้เขานอนไปแล้ว เขาก็เลยไม่ง่วง เขาก็เลยมาเล่นคนเดียว พี่ถุงทองก็ง่วง แต่ก็อยากจะเล่นกับน้อง อยากเล่นกับน้องเหรอลูก อ๋อ ถุงทองอยากเล่นกับน้อง อยากเล่นแต่เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ เออ แล้วจาก แล้วจะมากระโดดใส่น้องทำไมลูก หืม ฮะ สาวน้อย ง่วงก็ไปนอนปะ ดู กระโดดสะกิดสะกิดขาน้อง อยากจะแย่น้องค่ะ นอนไปลูกปะ ปะ ไปนอนนะลูกนะ เออ อย่าสะกิดน้องสิลูก อย่าสะกิดน้อง อืม อืม ยอมซะที่ไหน อย่า อย่า พี่ทิว อย่าทำน้องแรง ยอมซะที่ไหน ยอมซะที่ไหน เล่นค่ะ เล่นกับพี่ พี่ทิวก็ไม่ได้ทำน้องแรงนะคะ น้องก็อยากเล่นด้วยค่ะ หนูเล็กแต่ตัวนะ แต่ใจหนูไม่เล็กนะ ใช่ไหมลูก พี่ทิวกับพี่ถุงทองอย่ามาแกล้งหนูนะ สาวน้อยอยากเล่นกับน้อง น้องเล่นคนเดียวอยู่ลูก น้องเล่นคนเดียวอยู่ สาวน้อยตาโต อืมสะกิดเบาๆสิลูกอย่ามาสะกิดน้องแรง เอ๊ะเรานี่ สะกิดน้องเบาๆอยากเล่นกับน้องก็เล่นไม่เป็นอืม อืม น้องก็เล่น เล่น น้องไม่สนค่ะ